แล้วก็ที่ ที่ เอ่อเร็วๆนี้คุยก็มีตามที่เป็นข่าวแล้วครับ
มีข้อมูลว่าอัยการของจังหวัดชลบุรีออกมาบอกว่าตอนนี้คดียังไม่สิ้นสุดยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเจตนาฆ่าผู้อื่นอะไรเงี้ยพอจะทราบหรือยังครับ
ต้องถามทางอัยการชลบุรีครับเพราะว่า เอ่อ มันเป็นความเข้าใจของผมที่ได้ข้อมูลมาจาก จาก คนที่ทำงานให้ผมช่วยผมอยู่ นะฮะอันนี้ อย่างที่บอกนะฮะเป็นธรรมดาว่า เมื่อได้ รับข้อกล่าวหาแบบนี้จะจริงหรือไม่จริงเนี่ยผมว่าทุกท่านก็คงจะ รู้สึกแย่นะ ครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีการไปร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดก่อนไหมคะ
ไม่มีครับ
แสดงว่าข้อหาที่พนักงานสอบสวนตั้งตั้งแต่ตอนแรกนี่ก็รู้สึกขัดใจตั้งแต่ที่แรกแล้วว่ามันน่าจะรุนแรงไปสำหรับตัวเอง ตอนที่เป็นข้อหาที่พนักงานสอบสวนเขาส่งให้อัยการ
อืม ครับ ครับ
คดีที่คุณสุเทพดำเนินคดีกับคู่กรณีพอทราบความคืบหน้าบ้างไหมคะว่า
ผมไม่ได้ดำเนินงานไม่ไม่ดำเนินคดีกับ ทางทางคู่กรณีนะครับ
พนักงานสอบสวนแจ้ง
เป็นพนักงานสอบสวน
เราเรามีการแจ้งให้เราทราบถึงความคืบหน้าไหมคะ
แจ้งครับแจ้งครับ
ค่ะยังไงบ้างนะคะล่าสุดเท่าที่เราพูดคุยกับตำรวจ
คือผมไม่ได้ไม่ได้ไป รู้ในรายละเอียดมากนะครับก็จะมี
ค่ะ
สองกรณี กรณีที่ เขาเข้ามาทำร้ายผมในรถ นะฮะแล้วเกิดการยิง นะครับจากนั้น ก็เป็นอีกกรณีที่ หลังจากยิงแล้วผมเปิดประตู มอบตัว กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่ง นะฮะแล้วก็ มอบอาวุธให้ จากนั้นเนี่ย ก็ ผมโดนทำร้ายอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็ไม่ทราบอะไรแล้วผมไปแล้ว ครับ
ที่มาวันนี้กลัว
เอกสารที่ทนายถือนี่มีอะไรอยู่ในเอกสารบ้างครับที่มาให้กับทางท่านรองปลัด
อ๋อ
ครับก็เป็นหนังสือร้องเรียนนะครับ ถึงท่านดุษฎีอารยบุตรนะครับรองปลัดกระทรวงยุติธรรม แล้วก็มีเอกสารประกอบแค่เล็กน้อยครับ
อ่าพี่พี่ทนายได้เป็นคนไปติดต่อที่อัยการชลบุรีเมื่อ เดือนที่แล้วหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ผมครับผม วันนี้ผมเพียงประสานให้ ท่านมีโอกาสได้พบกันแค่นั้นเองครับ
ได้มีการสอบถามกับทนายที่ไปติดต่อที่อัยการชลบุรีไหมคะว่านัดครั้งที่แล้วคือนัดอะไรเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา
อืมผมก็ยังไม่ทราบข้อมูลมากนะครับอันนี้คงต้องสอบถามทนายเขาอีกทีครับ
ตอนนี้มีทนายที่ดูแลคดีนี้กี่คนคะของคุณสุเทพ
อ่า หนึ่งท่านครับ
หนึ่งท่านก็คือคนนี้ คนที่อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ฮะ
เอาวันนี้นี่คือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นคนเป็น
ว่า ผมเป็นเพียงผู้ประสานงานให้
ครับ
ท่านดุษฎีกับ คุณสุเทพเนี่ยครับมีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วก็ ต่อไปข้างหน้านะครับถ้าทางกระทรวงยุติธรรมจะแต่งตั้งทนายเพิ่มเติมให้หรือ จะจัดหาทนายเพิ่มเติมให้อะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกเรื่องนะครับ แต่ตอนนี้มีแค่คนเดียวอยู่ครับ
งั้นความชัดเจนก็คือปลายเดือนนี้ที่ต้องฟังคำสั่งของอัยการ
ใช่ครับ
ว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องปลายเดือนนี้รู้เรื่องเลย
ด้วยข้อหาอะไร
วันที่เท่าไหร่ครับพี่
นัดนัดยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ามิถุนายน
ครับ ครับ
ที่มาวันนี้เพราะกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
คือหมายถึงพอเกิดกระแสข่าวออกไปแล้วก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจก็เลยมายื่นเพื่อขอความมั่นใจ เผื่อมีใครจะช่วยเหลือตรงนี้เราได้บ้างใช่ไหม
ตอนนี้บอกตรงๆนะฮะใครช่วยเหลือผมได้ผมหาหมด
อืม
สภาพจิตใจของครอบครัวผม แย่มากๆแล้ว ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราทำตามกฎตามระเบียบตามวินัยจราจร แต่ว่า คู่กรณีของเราเขาไม่ได้ทำตามวินัยจราจร แต่ข่าวที่ออกมาเนี่ย มันก็คือการที่เราไม่มีน้ำใจ มันคนละเรื่องกันนะคะกับวินัย
ได้มีการ
การทำวินัยเป็นความผิดอะค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับทนายในเรื่องของกระแสข่าวการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนอกเหนือจากฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยค่ะ
หมายถึงคดีอื่น
คดีคดีที่คุณสุเทพตกเป็นผู้ต้องหาค่ะว่า
ข้อข้อหาอื่น มันจะมีสองคดีครับมีของข้อกล่าวหาด้วยครับ
ค่ะ
ข้อกล่าวหาเรื่อง พกอาวุธปืน
ค่ะ
อันนี้ ยอมรับ ครับว่าพกไปจริง
ค่ะ
ครับ แต่ว่าไอ้เจตนาฆ่า ผมว่าไม่ใช่ ผมต้องการแค่ ให้เขาออกไปจากรถ ครับ
แต่ข้อหาพกอาวุธปืนนี่เราโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
โดนตั้งแต่แรกครับ
แต่ว่าเป็นสำนวนเดียวกับที่อัยการเตรียมที่จะมีคำสั่ง
ผมไม่ทราบเรื่องกฎหมายต้องต้องลองถามผู้รู้กฎหมายครับว่ามันใช่คดีเดียวกันหรือเปล่า ใช่ไหมครับไม่ใช่ใช่ไหม
ข้อหาก็จะเป็นเรื่องของที่ทราบนะครับก็มีฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ แล้วใช้อาวุธ นะครับ
อันนี้ตามที่ตำรวจส่งให้อัยการใช่ไหมคะสองข้อหา
ใช่ครับที่ที่ทราบมาคือว่าตำรวจเนี่ยส่งให้อัยการนี่เป็นข้อหาเหล่านี้ครับ
เป็นข้อหา
แต่ว่าอัยการเนี่ยจะพิจารณาฟ้องในข้อหาใดเนี่ยก็ต้องอยู่ที่สำนักงานอัยการอีกทีครับ
แต่ตำรวจส่งไปสอง